เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องครับ คิดฮอดกันคือเก่าครับ มื้อนี้พามาเบิ่งครับ ลูกหอยอายุ2 เดือนพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดน้อ2 เดือนครับ มาเบิ่งของบ่าวโทนี่เด้อครับ แต่ลูกหอยชุดนี้ครับ นี่ครับ รุ่นใหญ่นี่ครับ นี่คือ2 เดือนครับ เท่านิ้วโป้งครับ รุ่นนี้อยู่ร่วมกันนะครับ ใหญ่แน่น้อยแน่ครับพี่น้องเบิ่งครับ2 เดือน นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องฝั่งนี้ก็2 เดือนครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง อาหารหมดครับ โอ้ เบิ่งครับ สภาพนี้คืออาหารหมดนะครับ คุณ อาหารหมดครับพี่น้อง ต้องหาอาหารมาให้เพิ่นแล้ว อาหารขาดแคลนนะครับ บางส่วนก็ออกไข่ครับ มีซุม2 เดือนกว่ามาปนแม่สาวนะครับ ครับ ขึ้นไข่อยู่พูนครับ สู้ๆครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเนาะ ใครที่กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บไข่แล้วครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกัน เด้อครับผม ลองฝั่งนี้ครับ ใหญ่ดีครับ บ่อดิน ข้างล่างเป็นดินกับขี้งัวครับ นี่ก็2 เดือนด้วยกันครับเนี่ยใส่ไล่ๆกัน คุณครับ ขอบคุณ รอดตาย รอดตายหลายอยู่ นั่นครับ ทั้งพี่ก็เป็น ได้เวลาเก็บไข่ให้พี่ให้น้อง ครับ ส่งไข่ให้พี่ให้น้องเด้อครับ ถ้าจะข้าว รอสักคราว จะส่งให้ ตามคิวครับพี่น้อง นี่แหละครับ ไปฟักเบิ่งพี่น้อง เอาให้มันรอด
โอ้ย เป็นไงพี่น้อง จะคนจะคนจะคน
ปั๊บ นี่ละหาหาหา พุ่น แอบไข่อยู่ ป๊าบ พุ่น ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่มี ไซส์เล็กมี ปนๆกันไป ปึ๊บ ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งหอยไซส์2 เดือนเนาะนะครับ แล้วก็มาเก็บไข่ซุมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เป็นกำลังใจให้กันไปครับ แต่ละมื้อจักสิเอาหยังมาให้เบิ่งครับ คันบ่ลงก็คิดฮอดกันเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ